สวัสดีค่ะ BUC เสื้อผ้ามือสองค่ะ นางค่ะ สวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋ามาค่ะ รายการของบ่ายวันนี้ลูกค้า ช่วงเช้าเป็นเสื้อ ช่วงบ่ายขอเป็นกางเกงแล้วกัน วันนี้ขอเป็นผู้หญิงล้วนนะคะ ลูกค้า เมื่อเช้าเป็นเสื้อแล้ววันนี้ตอนนี้ช่วงบ่ายนี้นะคะ เป็นกางเกงคอตตอนเอวยางยืดค่ะ ลูกค้า เป็นงาน USA Lot SP ของเรานะคะ 45 โล ราคา 4,000 บาทค่ะจำนวนตัวประมาณการอยู่ที่ 130-150 ตัวนะคะ ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการ 37 บาทจ้า 27 บาทจ้า เผลอแป๊บเดียว ขึ้นราคาให้ลูกค้าเลย อ่ะ ต้นทุน 27 บาท เดี๋ยวขอป้ายก่อน <laughs> ขอป้ายก่อนนะคะ ลูกค้า เป็นป้ายแฮมเบอร์เกอร์แบบนี้ หิวเมื่อไรก็นึกถึงแฮมเบอร์เกอร์ ไม่ใช่ไม่ใช่ อยากได้กางเกงสวยๆ คุณภาพเกรด A L คอต R L ยางยืดผ้าคอตตอนค่ะ ลูกค้าจ๋าห้ามพลาดเลย กับป้ายแฮมเบอร์เกอร์ของเรานะคะ ลูกค้าจ๋ารหัสใหญ่ ๆ แบบนี้เลยเด้อ 4,000 บาทเท่านั้นห่วย น้องม้านี่แม่ มาค่ะตัวแรกโอ้โหขาจ้ำขาจ้ำเอวลูกค้าที่บอกว่าเอวยางยืดนะ เดี๋ยวจะยืดให้ดู เอวยางยืดเอว free size เอว smock แบบนี้ยืดได้ตามเขาเรียกอะไรนะ ตามรอบเอวของเราเนาะลูกค้า แล้วก็จะมีเชือกแบบนี้ให้ดึงนะคะ ลูกค้าจ๋าสามารถยืดได้เลยรีวายตัวนี้ขออนุญาตสะบัดค่ะ เนี่ยลูกค้าสะบัดขึ้นมาวิถ้าเอาไปรีดนะ จะเห็นทรงเลย มิ้นเห็นไหมจ๊ะ สูงยาว body มันให้ นี่ลูกค้ารีวายนะ คอตตอน เอวยางยืด รีวาย27 บาท 27 บาทเด้อ สวยๆ แบบนี้ 27 บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสนใจ CF เข้ามาได้เลย กระสอบนี้ 4,000 บาทเท่านั้น เป็นเนื้อคอตตอนเอวยางยืดค่ะ อุ้ยตัวนี้กระเป๋าข้างแบบนี้ คอตตอนสีน้ำตาลค่ะ ลูกค้า 27 บาท F ได้ F เลยจ้า สวยๆเลยนะคะ ทรงขา อุ้ยแบบเดียวกันไหมนี่ คาโก้เหมือนกันเลยแต่คนละสี เหมือนกันเลยแต่คนละสีกระเป๋าข้างแบบนี้เหมือนกันจ้าลูกค้าคนละสีพี่กับน้องหรือแฝดก็ได้นะ 27 บาท F ได้เลยจ้า เอาคาโก้อีกแล้ว คาโก้ขาจ้ำนะขาจ้ำนะ กระเป๋าข้างนะ ลูกค้าสวยๆป้าแต่งเอวสูงเนาะใส่เป็นเอวสูงได้เลย แล้วก็จะมีสายเชือกปรับตรงนี้ให้ ลูกค้าจ๋าทั้งหมดนี้น้ำหนัก 45 โล ราคา 4,000 บาทค่ะ อะไรนะคะ นายเวทค่ะ นายเวทค่ะ ปาร์ตออกเสียงถูกผิดยังไงขออภัยลูกค้าด้วย ถ้าหากแบบว่าออกเสียงแบรนด์ผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นายเวทนะคะ ลูกค้า บางทีเนาะเวลาที่เอาโชว์แบบนี้หรือเอามาทำแบบนี้อาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัด ลูกค้าไปรีดจ้ะเพราะว่าเนื้อผ้าของเขาเป็นเนื้อคอตตอน และ กระสอบของเขาจะมาแบบนี้เลย เป็นแพ็คแบบนี้อัดแน่นมาเลยนะคะ ผ้าอาจจะยัฟนิดหนึ่งนะคะ ลูกค้าจะอาจจะยัฟนะคะ ตัวนี้ของ Adidas สีขาวค่ะ ลูกค้าจ๋าขาจ้ำด้วยนะ ขาจ้ำ Adidas สีขาวนะคะ 27 บาท 27 บาทมาจ้า ใครตามหากางเกง ผ้าคอตตอนเอวยางยืดคุณผู้หญิงห้ามพลาดเลยจ้าลูกค้า มีทุกโทนสีค่ะ และก็เรื่องไซส์ลูกค้าบางท่านอาจจะบอกว่างาน US ไซส์จะใหญ่ ลูกค้าจ๋าไซส์ไม่ได้ใหญ่เวอร์ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากไซส์โอเค ตัวนี้ก็กระเป๋าข้างสีดำค่ะ ไซส์ไม่ได้ใหญ่มากไซส์พอดีไซส์โอเคเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำนะคะ ลูกค้าสำหรับงานตัวนี้เป็นเนื้อคอตตอนเป็นเอวยางยืดเอว free size นะคะ สามารถใส่ได้ทุกวัยเลย บางตัวนะ คุณผู้ชายก็สามารถใส่ด้วยกันได้นะคะ ลูกค้าจ๋าบางตัวนะ อยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าแนะนำ 27 บาทสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถ CF ได้เลย รับเป็นกระสอบนี้ได้ค่ะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สินค้าของเรามีพร้อมจัดส่งเลยจ้า นะคะ ลูกค้าจ๋าสวยมาก สวยจริงๆ ลูกค้าต้องเอาไปสะบัดต้องเอาไปรีดนะคะ ลูกค้าจ๋าทรงขามีคละค่ะ มีทั้งแบบทรงขาจ้ำมีทั้งแบบทรงขาปล่อยนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นทรงขาปล่อยแบบนี้นะคะ เป็นกระบอกทรงขาเดฟทรงขากระบอกนะคะ มีมานะจ๊ะอันนี้บานาน่าจ้าสีดำบานาน่าค่ะ เอวยางยืดค่ะ ลูกค้าอันนี้ขอประมาณสัก L ขึ้นไปได้เลยนะสำหรับเอวยางยืดตัวนี้นะคะบานาน่าสีดำจ้ะป๊าด27 บาท 27 บาทอะลูกค้า นี่เป็นทรงขาบานๆแบบเนี้ย เป็นทรงขาปล่อยแบบนี้นะคะนี่ขอไซส์เล็กนิดนึงนะไซส์ S ได้เลยนะคะ ลูกค้าจะแนะนำค่ะ สวัสดีลูกค้าช่วงบ่ายกันด้วยนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ลูกค้าจะกดติดตามเพจของบัคไว้ด้วยนะคะลูกค้าพรุ่งนี้อย่าลืมนะ เรามีนัดกันค่ะ พรุ่งนี้วันที่ 12 เดือน 12 นะคะ เรามีนัดกัน ลูกค้าพรุ่งนี้เราเด้อเติมเน็ตให้แบบเอาแบบความจุเร็วแรงเลยนะ ความเร็วแรงเลยนะ ลูกค้าจะเอาเน็ตเร็วๆเลยนะพรุ่งนี้เพราะว่า 10 โมงเช้าพรุ่งนี้ที่นี่นะคะ ที่เพจบัคเสื้อผ้ามือสองของเรานะคะ ลูกค้าจะเราคืนกำไรให้กับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ลูกค้าเข้ามา F ที่หน้าไลฟ์ของบัคเราได้เลยนะคะ สินค้าราคา 1,212 บาทจ้า ป๊าดคุ้มมากบอกได้คำเดียวพรุ่งนี้เจอกัน 10 โมงเช้าค่ะลูกค้าได้ทั้งลูกค้าใหม่ได้ทั้งลูกค้าเก่าขอแค่ลูกค้าเข้ามา CF หน้าไลน์นะจ๊ะแต่ตอนนี้ F ตัวนี้ไปก่อนค่ะลูกค้า ตอนนี้ F ตัวนี้ไปก่อนกางเกงเนื้อผ้าคอตตอนคุณผู้หญิงเอวยางยืดเอว free size ใส่ง่ายใส่สบายใส่แล้วไม่อึดอัดใส่แล้วไม่คันคายไม่ต้องห่วงนะคะลูกค้าจ๋าพุงย้วยพุงย้วยพุงใหญ่นะคะลูกค้าจ๋าสามารถใส่ได้เช่นเดียวกันเพราะว่าเขาเป็นเอว free size เอวยางยืดสามารถยืดได้นะคะปรับได้นะคะลูกค้าจ๋าตามขอบ เอวของเราเนาะลูกค้านะคะชอบอ่ะแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เวอร์ไม่ต้องห่วงว่าจะใหญ่มากมายนะคะลูกค้าจ๋างาน US ก็จริงไม่ได้ใหญ่มากไซส์กำลังโอเคเลยนะคะลูกค้าใครชอบกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะหยิบขึ้นมาเป็นทรงแบบนี้ทรงไม่ชัดยังคงเป็นขาจ้ำนะจ๊ะทรงไม่ชัดเพราะว่าเขาอัดกระสอบมาแน่นเขายังไม่คลายตัวลูกค้าเอาไปซักรีดได้เลยไม่ซักก็ได้นะคะเอาไปรีดอย่างเดียวได้เลยนะคะลดต้นทุนไปด้วยวันนี้เป็นแฟชั่นแบบแถมไอเนี้ยมาด้วย แต่งเข็มขัดนะคะ แบบนี้เลยลูกค้าเนี่ยสีดำเท่ๆสีดำใส่กับอะไรก็เท่ใส่กับเสื้อขอบก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าใส่กับเสื้อสีเขียวก็สวยนะคะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะตัวนี้เหมือนทรงเอวสูงนะคะลูกค้าแล้วก็เป็นทรงขาปล่อยแบบนี้จ้ะ ทั้งหมดนี้ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นเป็นเพียงประมาณการนะคะ130ถึง150ตัวนะต้นทุนอยู่ที่ประมาณการ27 บาทซึ่งลูกค้าสามารถนำไปทำราคาขายได้เลยเอาไปรีดดีๆค่ะลูกค้ารีดให้มันเป็นหุ่นรีดให้มันเป็นทรง ใส่หุ่นใส่ไม้แขวนนะคะลูกค้าใส่หุ่นใส่ไม้แขวนนะคะจะเห็นทรงที่สวยงามเลยนะคะสีคล้ายๆกับสีส้มอิฐไหมประมาณนี้นะคะสวยๆสีฟ้าบ้างค่ะ โทนสีสุภาพมีมานะคะลูกค้าโทนสีสันมีเจอนะคะลูกค้าชอบกระสอบนี้ F ได้เลย 4,000 บาทเท่านั้นได้ไปเลยคุณภาพเกรด A ค่ะลูกค้า 4,000 บาทเท่านั้นคุณภาพเกรด A ได้ไปเลยต้นทุน27 บาทสวยๆแบบนี้ลูกค้าจ๋า F ได้ F สวยจริงลูกค้า F ได้ F เลยเป็นเนื้อคอตตอนค่ะเนื้อใส่สบายค่ะลูกค้า อันนี้ด้านหน้าถูกอ๋อกระเป๋า ใช่ไหมเขาแต่งกระเป๋าหน้าเนาะ
ไม่ใช่กระเป๋าหลังค่ะ
ใช่ไหม
เชือกอยู่ข้างใน
อ๋อนี่เชือกอยู่นี่ เราก็นึกว่าอันเมื่อกี้ นี่ค่ะลูกค้าฝั่งนั้นคือด้านหน้านะ คละทรงมาให้เลยนะ ลูกค้าสวยๆ อุ้ยสีเขียวค่ะ เป็นสีเขียวขี้ม้า แล้วก็แต่งอันนี้ด้วยนะ เขาจะมีแบบว่าตรงเอวเขาอ่ะจะมีสายตกแต่งมาให้ ลูกค้าสามารถผูกโบได้เลย สามารถผูกเป็นโบได้นะคะ ลูกค้าจ๋าตัวนี้นะ นี่ลูกค้าสะบัดสะบัดนี่ เป็นเอวแบบนี้ อาจจะเห็นทรงไม่ชัด เพราะว่าเขายังยับอยู่ แต่ถ้าลูกค้าเอาไปรีดดีๆเนาะ เอาไปรีดดีๆ ใส่ไม้แขวนนะคะ ลูกค้าจะเห็นทรงกันเลยนะคะ ตรงนี้สามารถผูกเป็นโบได้เลยนะคะ เป็นสีเขียวประมาณนี้ เขียวขี้ม้าแบบนี้สวยๆกันเลยนะจ๊ะ สนใจกระสอบนี้ F ได้เลยค่ะ ลูกค้า 4,000 บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าตัวนี้ของโอนาวีค่ะ โอนาวีสีดำจ้า 27 บาท เรื่องแบรนด์ยี่ห้อมีคละมานะคะ แบรนด์ยี่ห้อของเขามีคละมาให้ บางตัวมีแบรนด์ บางตัวไม่มีแบรนด์ หรือบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะ ลูกค้าจ๋าแต่จริงๆที่ดูอ่ะเขาจะมีป้ายแท็กแบบนี้แทบทุกตัวเลยนะ แต่อาจจะเป็นแบรนด์เฉพาะของฝั่งบ้านเขาก็ได้นะจ๊ะ สีขาวซาร่าจ้ะโว้วตัวนี้สกรีนแบบนี้มาด้วยนะคะ ตรงปลายขากางเกงนะ แบบนี้เลยเท่ๆเลยนะคะ แนะนำลวดลายแบบนี้ก็มีมา ลายแบบนี้ก็มีเจอนะคะ ลูกค้า แต่ละกระสอบไม่ได้การันตีนะคะ ลูกค้าจ๋าว่าจะเป็นแบรนด์กี่ตัว ไม่แบรนด์กี่ตัว หรือจะเป็นโทนสีสุภาพกี่ตัว โทนสีสันกี่ตัว อันนี้เราไม่ได้การันตีเนาะเพราะว่าสินค้าของเขานะคะ packing จากต่างประเทศโดยตรงนะคะ ลูกค้าจ๋างานของเรานะคะ เป็นมือสองคัดเกรด A นำเข้าจากต่างประเทศโดยตรงนะคะ ลูกค้าสินค้าขายยกกระสอบทุกรายการนะจ๊ะลูกค้าท่านไหนที่อยากมาดูสินค้าจริงค่ะ สามารถเข้ามาได้เลย บริษัทบัคยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะ ลูกค้าจ๋าสะดวกเข้ามาได้เลยจ้ะ9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะ ลูกค้าเปิดทุกวันจ้ะจันทร์ถึงอาทิตย์ค่ะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยเด้อสวยอะ่ะ ผ้าใหม่มากลูกค้าแต่ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ อาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายนะจ๊ะ 5-15% ขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะ เอวยางเสียยางตายอาจมีเจอนะคะ ตัวนี้เฮอเล่จ้า สีขาวค่ะ ของอะไรเอ่ย สีขาวจ้ะ ทั้งหมดนี้นะคะ ลูกค้าต้นทุนเพียง 27 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ ดิกกี้ค่ะ ลูกค้า ดิกกี้กระเป๋าข้างแบบนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าโทนสีประมาณสีฟ้าครามไหมหรือจะเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะ น้ำเงินอ่อนไหมลูกค้าจ๋าดิกกี้นะจ๊ะอันนี้มีไหมเอ่ย เกือบตีหน้าผากเจ้าของ เกือบดีใจหน้าผากเจ้าของอุ้ยตัวนี้เท่ ทำเป็นทรงเอวสูงได้ไหม ได้นะ ทรงบอย อุ๊ยลูกค้า เท่นะ ใส่แล้วเท่เสมอลูกค้า ทรงบอยแบบนี้ สโลแกนใส่แล้วเท่ เท่นะลูกค้าจ๋า ถ้าเกิดว่ารีดขึ้นมาให้เห็นทรงที่แน่ชัดเนาะสวยมากนะคะ ลูกค้าจ๋า เพราะว่าเนื้อของเขาเป็นเนื้อคอตตอนค่ะ เขาจะยับเนาะลูกค้าเวลาเขาอัดอยู่ในกระสอบอะผ้าจะค่อนข้างยับ แนะนำลูกค้าเอาไปรีดจ้ะลูกค้า
พี่เมื่อไหร่จะพอถามว่าราคาเท่าไหร่คะ
ตัวนี้ 4,000 บาทค่ะคุณพี่ขาเป็นงานกางเกงคอตตอนนะคะ เอวยางยืดค่ะของคุณผู้หญิง เป็นงาน USA ค่ะลูกค้า 4,000 บาทนะคะ กระสอบนี้น้ำหนัก 45 โลราคา 4,000 บาท คุณพี่สนใจกระสอบนี้ CF ได้เลยนะคะ คุณพี่ 4,000 บาท หรือรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ สินค้าของบัคเรามีพร้อมจัดส่งนะจ๊ะ
พี่น้ำคะ7-8 คน
ลูกค้า 7 8 12 12 7 8 คน
โต 2
12 คนได้ไหมว้ายตกแตก 12 คนได้ไหม ตอนนี้กี่ท่านแล้วคะ 6 ค่ะ 12 ได้ไหมลูกค้า
บอกว่า
หนูจะไปอีกรอบ
โอ
ใช่ใช่ขอ 12 คนได้ไหมหนูจะไปให้อีกรอบ 7 ลูกค้าขาหนูขอ 12 ท่านได้ไหม ลูกค้าเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หนูหน่อย หนูขอ 12 ท่านในไลฟ์นี้หนูจะแจ้งโปรอีกรอบนึงอ่ะตัวนี้ขอตัวนี้ก่อน ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลโอนาวีค่ะ ลูกค้า 8 ท่านกับเราณตอนนี้นะคะ ลูกค้าจากพรุ่งนี้นะ วันที่ 12 เดือน 12 ที่นี่ค่ะ ลูกค้าที่เพจบัคเสื้อผ้ามือสองของเรา มีนัดเจอกัน 10 โมงเช้ากับโปร 12 เดือน 12 สินค้า มูลค่า 1,212 บาท ลูกค้ามา F หน้าไลฟ์นี้เท่านั้นนะจ๊ะ
พี่เมื่อไหร่จะพอบอกว่าได้ประมาณกี่ตัวจ๊ะ
ตัวนี้ประมาณการค่ะคุณพี่ค่ะประมาณ 130 ตัวถึง 150 ตัวนะคะ โดยประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นโดยประมาณการ 130 ถึง 150 นะคะ อะไรนะจ๊ะ เชอร์ล็อกกี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นของเชอร์ล็อกกี้นะคะ คุณพี่ค่ะ CF ได้นะคะ รับตามที่รีวิวนี้ได้เลย หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ F ได้เลยนะคะ สีดำสวยๆแบบนี้ 27 บาท เฉลี่ยแล้วต้นทุนของเขาประมาณการอยู่ที่ 27 บาทคุณพี่ค่ะ ได้เป็นผ้าคอตตอนแบบนี้เลยนะ เอวยางยืดค่ะ free size ซึ่งบางตัวคุณผู้ชายใส่ได้นะคะ ลูกค้า แต่หนูแนะนำให้เอาไปรีดนะคะ คุณพี่คะสำหรับคุณพี่ที่สนใจเนาะแนะนำให้เอาไปรีดนะจ๊ะ เพราะว่าเป็นเนื้อคอตตอนผ้าอาจจะยับนะคะ สอบถามเข้ามาได้ค่ะคุณพี่ค่ะ สอบถามเข้ามาได้เลย แล้วก็อย่าลืมโปรกันด้วยนะพรุ่งนี้นะคะ ลูกค้าอย่าลืมโปรกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าอู้เดือนนี้โปรเยอะมาก ไล่โปรก่อนไล่โปรก่อน
ไซส์ประมาณไหนคะ
ถ้าพูดถึงไซส์ลูกค้า free size จ้ะไปแล้วอ่ะคุณพี่คะ ไซส์ของเขาดูเหมือนจะเล็กเนาะคุณพี่สามารถขยายยืดเขาเป็นยางยืดนะคะคุณพี่เขาเป็นยางยืดนะคะลูกค้าจะสามารถยืดได้เลยส่วนเรื่องทรงขาจะมีคละมานะคะคุณพี่จะเป็นทรงขากระบอกแบบนี้มีเจอนะคะหรือจะเป็นทรงขาจ้ำแบบนี้นะคะคุณพี่ขามีเจอมานะคะลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ถ้าเรื่องไซส์เอวนะจะเป็น free size นะคะคุณพี่ขา27 บาทสวยค่ะคุณภาพเกรด A คุณพี่สนใจสามารถ CF ได้เลยนะคะ
กระสอบนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่ S ไปหา S
ใช่ใช่ค่ะกระสอบนี้น่าจะเริ่มตั้งแต่ S เลยนะคะลูกค้าเป็นงานคุณผู้หญิงนะเริ่มต้นตั้งแต่ไซส์ S ขึ้นไปนะคะไม่ถึงกับใหญ่มากและก็ไม่ถึงกับเล็กมากหนูว่าไซส์โอเคเลยอะ ไซส์โอเคเลยนะคะสีพื้นมีมานะคะลวดลายแบบนี้มีเจอนะคะแล้วก็ต้นทุนของเขา27 บาทซึ่งลูกค้าสามารถนำไปทำราคาได้เลยป้ายห้อยแบบนี้ก็มีเจอนะจ๊ะ สีเลือดหมูค่ะหรือจะเป็นสีเปลือกมังคุดไม่เอ่ยนะคะลูกค้าเนี่ยลูกค้า27 บาท ต้นทุนตัวละ27 บาทโดยประมาณการนะคะลูกค้า ถ้าลูกค้ารับไปลูกค้าเอาไปรีดขายทำราคาได้เลยนะคะบางตัวเป็นแบรนด์ยี่ห้อค่ะบางตัวอาจจะเป็นแบรนด์ทางฝั่งบ้านเขานะคะลูกค้าจะถ้าเป็นอย่างตัวนี้เนาะตัวนี้ก็อาจจะทรงใหญ่นิดนึงคุณผู้ชายอาจจะใส่ด้วยกันได้นะคะใช่แล้วนะคะตัวนี้คุณผู้ชายอาจจะใส่ได้นะคะ โทนสีสุภาพโทนสีหวานแหววมีติดมาให้เลยนะคะอยู่ในนี้เป็นสีพื้นเป็นลวดลายนะคะก็จะมีคละมาให้เลยนะคะแต่ถ้าดูรีวิวแล้วสนใจกระสอบที่รีวิวอยู่นี้ลูกค้า CF กระสอบนี้ได้เลยนะคะได้ตามที่รีวิวนี้จ้า สวยๆค่ะคุณพี่27 บาทต่อตัวนะคะสามารถนำไปทำราคาได้เลยนะจ๊ะสนใจ CF ได้เลยจ้า รับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะคุณพี่คะสุดคุ้มจริงๆนะคะป๊าด อันนี้เปื้อนนะคะสีขาวตัวนี้เปื้อนนะคะลูกค้า เปื้อนบอกเปื้อนเนอะลูกค้าจ๋าถ้าไม่ได้บอกแสดงว่ามองไม่เห็น
ต้องเช็คอีกที
<laughs> ต้องไปเช็คอีกทีใช่ค่ะตัวนี้แก๊ปค่ะแก๊ปขาจ้ำ ขาจ้ำกระเป๋าข้างของแก๊ปเท่มากตัวนี้กระเป๋าด้านหลัง กระเป๋าข้างแล้วก็เป็นขาจ้ำเท่เลย27 บาทมาอีกแล้ว รีวายมาอีกแล้วจ้ะ เนี่ยคุณพี่ค่ะรีวาย27 บาทเป็นขาจ้ำแบบนี้เท่ๆแบบนี้เอาไปให้เขาคลายตัวหรือเอาไปรีดให้คลายตัวนะคะใส่หุ่นใส่ไม้แขวนได้เลยนะคะทำราคาได้เลยนะจ๊ะกระเป๋าข้างอีกแล้วสีดำอู้ขาจ้ำค่ะ ขาจ้ำเป็นสายรูดแบบนี้ค่ะลูกค้า เท่ๆเลยนะเนี่ยทรงนี้เหมือนกำลังมาเลยช่วงนี้นะคะ สนใจ F ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะคะ ลูกค้าจ๋าสินค้ามีหลากหลายนะคะ สอบถามเข้ามาได้สนใจหมวดไหนพูดคุยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าอย่าลืมใช้คูปองนะ ลูกค้าทุกท่านเลยจะลูกค้าใหม่ลูกค้าเก่าได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าจ๋าซื้อคูปองมูลค่า 20,000 บาทนะคะ เลือกรับสินค้ามูลค่า 25,000 บาทป๊าดลูกค้าถ้าเทียบเท่าส่วนลดก็ลดไปเลย 5,000 นะ คุ้มจริงคุ้มจังลูกค้าจ๋าพี่ที่สอบถามเข้ามา สามารถซื้อคูปองได้นะคะคุณพี่ค่ะเลือกรับสินค้ามูลค่า 25,000 บาท ฟังไม่ทันฟังไม่เข้าใจลูกค้าจ๋าสายตรงได้เลยค่ะ 5-6 เบอร์ที่ขึ้นหน้าเพจของเรานะคะ สามารถโทรสอบถามพนักงานของเราได้เลยนะคะ หรือจะ inbox เข้ามาสอบถามได้นะคะ เรามีแอดมินคอยให้บริการลูกค้า หรือเป็นพนักงานโดยตรงได้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมนะ เรามีนัดกันนะ 10 โมงเช้าโปรดีๆค่ะ 12 เดือน 12 นะคะ ลูกค้าเรามีนัดกันนะคะ ไม่เห็นทรงเหรอคะ
เห็นแต่สี
เห็นแต่สี แต่สวยนะวิเท่ลูกค้าหนูเจอตัวไหนเท่แบบเป็นความชอบเนาะ หนูก็จะจับมาใส่ เจอตัวไหนที่สวย เนี่ย ตัวนี้เท่
ตาม
คืนให้อุ้ยลูกค้าเท่จริง แต่ขออนุญาตขึ้นเอวสูงนิดนึง เนี่ย เท่นะลูกค้าดูค่ะ อันนี้เหมือนเขาจะคลายตัวมาแล้วเนาะ เท่ๆแบบนี้เป็นทรงสีดำ เป็นสีดำ ทรงขากระบอกแบบนี้ค่ะ สวย สวยมาก ดำสวยแล้วกระเป๋าข้างเขามีซิปด้วยนะ ไหนอ่ะ นี่กระเป๋าข้างเขามีซิป แล้วก็ตรงข้างหน้าอีก มีกระเป๋าหน้าตรงนี้ด้วย มีซิปนะคะ อู้ใส่ได้เยอะเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้นะ เท่ค่ะลูกค้า โอ้โห ไม่น่าเชื่อลูกค้าต้นทุน 27 บาทนะจ๊ะ สนใจ F ได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สอบถามเข้ามานะคะ โทนสีก็จะมีคละมาให้นะคะ ลูกค้า เป็นโทนสีพื้นค่ะ เป็นโทนสีหวานแหววเนาะ สีสันอย่างเงี้ยค่ะ มีติดมา หรือบางตัวจะเป็นสกรีนนะคะ ก็มีติดมานะคะอุ้ยสีชมพู สีชมพูสวยหวานแหววเลยนะคะ สีคล้ายๆกับสีเขียวแบบนี้ มีคละมาให้ บางทีอ่ะเวลาที่ใส่ไม้แขวนแบบนี้เขายังไม่คลายตัวนะลูกค้า เขายังไม่คลายตัวแน่ชัดนะ ลูกค้าเอาไปให้เขาคลายตัวสักพักก่อน หรือว่าเอาไปรีดนะคะ ลูกค้าจ๋าจะเห็นทรงที่สวยมาก สีพีชค่ะ สีส้มอ่อนๆค่ะ ลูกค้าจ๋า สีขาวตัวนี้เปื้อนนิดนึงนะ เปื้อนข้างหลังนะจ๊ะ เปื้อนเจอเปื้อนเด้อ เปื้อนบอกเปื้อนเด้อนะคะ แต่สวยนะลูกค้า หรือลูกค้านะคะอยากเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานของเราก็ได้ค่ะ BUC ของเราเปิดทุกวันค่ะ 9 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะคะ ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ สามารถเข้ามาชมสินค้าจริงที่หน้างานได้นะคะ ที่ BUC ของเรานะคะ มีสินค้าตัวอย่างโชว์ด้านหลังนะคะ ลูกค้าจ๋า ประมาณ 70 กว่า 60-70 รายการนะคะ เป็นตัวอย่างโชว์ด้านหลังของเรานะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามารับชมก่อนได้นะคะ ที่หน้างานนะคะ ลูกค้าฝากทุกคลิปฝากทุกไลฟ์อะไรนะจ๊ะ forever ค่ะ เบรกแทบไม่ทันเบรกลากล้อเลย เบรกอีดเลยนะคะ ฝากทุกคลิปฝากทุกไลฟ์นะคะ เกี่ยวกับวันหยุดนี้เนาะลูกค้าหยุดปีใหม่นี้นะคะ ลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ ตัวนี้โอนาวี ฝากไว้ด้วยลูกค้า
บ่จบดอก
วันหยุดนี้สำหรับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าจ๋าเรียนแจ้งเลยนะคะ 25 นะคะ ลูกค้าจ๋า 25 ธันวาเป็นไปได้อยากให้สั่งซื้อสินค้าเข้ามานะคะ ให้ก่อนวันที่ 25 เนาะเพราะว่า 26 27 28 ขนส่งเขาจะเริ่มทยอยหยุดกันแล้วนะจ๊ะมากันต่อค่ะโอนาวีค่ะ เหลือไม่กี่ตัว อันนี้รีวิวให้ลูกค้าเกือบทุกตัวเลยนะคะ เหลือไม่กี่ตัวนะคะ ลูกค้าสนใจกระสอบนี้ได้เลยนะจ๊ะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ลูกค้าจะอะไรนะคะ สุดท้ายและท้ายสุดนะคะ ลูกค้าทิ้งท้ายด้วยตัวนี้แล้วกันเนาะต้นทุน 27 บาท กับงานกางเกงคอตตอนเอวยางยืดคุณผู้หญิงงาน US ของเรา 45 โล 4,000 บาทนะคะสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ